โรคไข้ปวดข้อยุงลาย หรือโรคชิคุนกุนยา เกิดจากเชื้อไวรัสชิคุนกุนยา มียุงลายเป็นพาหะนำโรค โรคไข้ปวดข้อยุงลาย จะเริ่มแสดงอาการหลังถูกยุงลายที่มีเชื้อชิคุนกุนยากัดประมาณ 2-4 วัน โดยมีอาการสำคัญคือ ไข้สูง มีผื่นแดงบริเวณใบหน้าและลำตัว ซึ่งเป็นผื่นแดงที่สังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน อาจมีอาการคันร่วมด้วย และมีอาการปวดข้อ โดยเฉพาะข้อเล็กๆ เช่น ข้อนิ้วมือ ข้อมือ ข้อเท้า และข้อเข่า ซึ่งข้ออักเสบจนทำให้ข้อบวมได้ ส่วนอาการอื่นๆ ที่อาจพบได้ เช่น ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ตาแดง อุจจาระร่วง เป็นต้น โรคไข้ปวดข้อยุงลาย สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัย มักไม่อันตรายร้ายแรงต่อชีวิต แต่ทำให้ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการปวดข้อเรื้อรังต่อเนื่องได้ และโรคนี้ยังไม่มียารักษา ต้องรักษาตามอาการ